กันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องเหมียวท้องแก่แล้วค่ะ มาขอข้าวกินนะคะ นี่ดูท้องเขาสิ ไหนไหนดูท้องให้แฟนคลับดูสิ ใกล้คลอดแล้วค่ะ แฟนคลับ ไม่เกินวันสองวันนี้ละค่ะ ท้องโตมาก หิวข้าวค่ะ แฟนคลับ หิวข้าว เดี๋ยวมา มา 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 วันนี้พี่กุ้งนะคะ ก็จะให้อาหารแมวนะคะ นี่ก็ทูสองตัวนะคะ แฟนคลับ นี่ให้กับแมวท้องแก่นะคะ หิวยังลูก หิวยัง มา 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 มานี่ มานี่ มา มา มากินตรงนี้ มากินตรงนี้ มาลูก มา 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 โอ้ มากินตรงนี้แกค่ะ แฟนคลับเริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวยังไม่กุ้งเอานี่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง กินข้าว กินข้าว โอ้ย เนาะ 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 นี่ ดูก็ยังคาบออกมาอยู่ ทานเลยลูก ทานเลยนะ ใกล้คลอดแล้วค่ะ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน นี่ เขาใกล้คลอดแล้วนะคะ ท้องเขาโตมากเลยนะคะ มาขอข้าวกินค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งก็จะทำ หากล่องลังใหญ่ๆ